อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่แหวนพลอยสวยๆเลยค่ะ ชิ้นนี้ โอ้โห ใครที่ต้องการพลอยกิมบอดเซียงนะคะ ฝากพิจารณาเป็นพิเศษเลยค่ะ เขาเรียกลายแบบนี้ว่าลายปลาคาร์ฟนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท สามจุดแปดเจ็ด กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ หกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบ ประดับด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ พลอยจะเป็นพลอยเม็ดไม่ได้ใหญ่บึ้มนะ เรามาดูกันนะคะ แต่ก็เห็นอยู่นะ เวลาเราใส่เนี่ยก็เห็นเห็นพลอยนะคะ ส่วนเม็ดข้างนี่ก็จะเล็กหน่อย จะเป็นจะเป็นทรง เอ่อ เขาเรียกกองข้าวค่ะนะเนี่ย สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ และมาดูไซส์พลอยค่ะ ครึ่งเซน กว้างครึ่งเซนยาว แปด มิลนะคะ แล้วก็อันนี้จะเล็กๆหน่อย ประมาณนี้ งานนี้เป็นงานเก่างานโบราณ คุณดูการขึ้นเรือน มีการดึงลวดขดลายนะคะ อันนี้คือรูปแบบงานเก่างานโบราณเลย ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้ว และบอกได้เลยว่าพลอยแบบนี้หายาก ถ้าเกิดคุณติดตาม ซาร่าจิวเวลรี่อยู่ หรือคุณเป็นคนรักจิวเวลรี่นะคะ จะเห็นได้เลยว่าพลอยแบบนี้เจอน้อยมากๆ แล้วก็มีสตาร์ด้วยนะ มีสตาร์ด้วยค่ะ มีเหลือบสตาร์ มีเหลือบแก้วนะคะ เนี่ยตรงนี้ เป็นเหลือบแก้วมากกว่าสตาร์นะ สตาร์จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ เนี่ยขึ้นนิดๆนะ เวลาเรานั่น เวลาเราเคลื่อนไหว ไซส์แหวน ห้าสิบ อ่า นี่สวยมาก ย้อนกาลเวลามาให้คุณได้ชื่นชม แล้วก็เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ สนใจทักนะคะ ชอบงานแบรนด์นะ แบรนด์พรีมาเพชรไม่เป็นสองรองใครนะคะ เขาจะโด่งดังทั้งตัวทองของเขานะ แล้วก็ตัวเพชรงานเหล่านี้เนี่ยเป็นงานระดับแบบเขาอยู่ห้างอะนะ เป็นงานที่ว่ามีชื่อเสียงนะคะ แล้วส่วนใครที่ต้องการงานที่มีชื่อเสียงอยู่ในห้างงานแบรนด์ หยุด stop ตรงนี้ก่อน มองดูวงนี้ก่อนว่าเป็นแบบที่คุณชอบไหมนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่คุณตามหาหรือไม่ งานแบรนด์เนี่ยเพชรสวยอยู่แล้วนะคะ ไร้ข้อกังขา แล้วก็การฝังการอะไรของเขาเนี่ยเลิศอยู่แล้วนะ และเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ที่มี อ่า เขาเรียกว่าอายุแบรนด์มานานแล้วนะ เนี่ยค่ะ สวย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สามจุดสองเจ็ด กรัม โอ้โห น้ำหนักก็ดีงามแล้วนะ สามจุดสองเจ็ด กรัม แล้วมีเพชรเข้ามาอีกนะคะ มีเพชร เพชรเม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ตัวเรือนเป็นทองขาว เจ็ดสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นการยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์ค่ะ ชิ้นนี้ใส่ติดนิ้วได้นะคะ ใส่ติดนิ้วได้คุณดูใหม่มากเลย ใหม่กริบเลย เพชรสวย เพชรสวยอยู่แล้วนะ ดูกันชัดเลยนะ เห็นไหม cutting เห็นไหม อ่า ต่อมาเรามาดูตอกแบรนด์ ตอกแบรนด์ไว้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เขา เขาเล็กๆอ่ะ ดูยากนิดนึงนะ แบบนะคะ ยังไง พรีมา เห็นนะคะ พรีมา อ่า เจ็ดห้าศูนย์ ตามนั้นนะ สวยงาม ใครที่ต้องการแหวนแบรนด์ไม่ต้องไปห้างนะจ๊ะ วันนี้อยู่ตรงนี้แล้ว ใส่ติดนิ้วได้สบายๆเลย สนใจทักค่ะ มีแหวนทองขาวนำเสนอนะ แล้วตอนนี้ ชิ้นนี้จะเป็นต่างหูทองขาวประดับเพชรนำเสนออีก ถ้าเกิดใครที่ต้องการงานโมเดิร์นนะคะ ก็พิจารณาดูได้เลย ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้น สองจุดสองสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ แป้นยิงมาได้ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ แปด ตัง สองเม็ดรวมเป็น สิบหก ตัง น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรสวย นี่ค่ะ งานสวย งานเท่ ใครที่แบบเบื่อ เบื่อแบบเม็ด เม็ดกลมเม็ดเดี่ยวนะคะ ลองดู ลองดูลายนี้ได้ เป็นสาม คล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมนะ แต่ว่าเป็นสามเหลี่ยมปลายเปิดนะคะ ก็เท่ๆน่ารักค่ะ ใส่แล้วดูเก๋ทันสมัย เพชรสวย ถ้าเพชรเขาสีไม่ขาวจริงอะนะคะ ก็จะทำให้โดดออกมาเลย เพราะว่าเหมือนเราใส่เสื้อผ้าขาวแล้วตัวเราดำเนี่ย ก็จะตัดใช่ไหม อันนี้ ผิวเขาขาว น้ำเขาขาว ก็อยู่ในเรือนขาว เห็นความขาวชัดเจนนะคะ ทรงเก๋นะคะ ทรงเก๋นะ ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยมีมานะคะ ปกติคุณจะเจอเป็น เป็นกลมๆอ่ะ และส่วนใหญ่ถูกต้องไหม อ่า อยากให้คนที่ต้องการแต่งตัวสไตล์เท่นะคะ ลองพิจารณาดู เปลี่ยนสไตล์บ้างนะ คนเราอย่าอยู่สไตล์เดิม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 ซ้ำๆนะครับ เพิ่มรสชาติให้กับความสวยงามมั่ง ถึงแม้เราจะมีอายุอะไรก็ไม่เกี่ยว ลายนี้ผู้ใหญ่ใส่ได้ แล้วก็ดีไม่ดีหลานยังจะขอด้วยซ้ำไปนะคะ ลูกสาวหลานสาวจะขอใช้ด้วยซ้ำไปนะ นี่ค่ะ โอ้โห คุณย่าคุณแม่คุณยาย คุณป้าทำไมเท่จังเนี่ย ขอหนูได้ไหมคะคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่นะ เพราะว่าเด็กๆใส่ได้นะคะ เด็กๆก็ใส่ได้ ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ค่ะ เป็นลายเก๋ สนใจทักได้เลยจ้าไพลินแถวค่ะ เป็นงานโบราณเช่นเดียวกันนะคะ อายุประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีมี คุณคุณทราบดีอยู่แล้ว อายุชิ้นงานเนี่ยคุณเก่งกว่านาแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณ มี ประสบการณ์ แล้วก็มีอายุในช่วงนั้นๆของชิ้นงานเนี่ย คุณดู คุณดูรูปแบบ คุณดูรู้แน่นอนนะคะ และท่านใดที่ตามหาอยู่ฝากพิจารณาด้วย เพราะว่างานเหล่านี้ไม่มีผลิตใหม่ จะเจอน้อยมาก จะเป็นงานส่งต่อเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นงานมรดก ถ้าเป็นงานโมเดิร์นคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ หาได้ทั่วไป เพราะฉะนั้นนายไม่ ไม่ค่อยนิยมโมเดิร์นสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะเอามา present นอกจากโมเดิร์นนั้นจะเป็นงานเก๋ แล้วก็เป็นงานห้าง เป็นงานที่แบบว่าคุ้มราคาอะไรเงี้ย นายก็จะเอามา present แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ นาจะเลือกงานเก่ามาให้คุณนะคะ เป็นอดีต เป็นความรักความหลังที่เรายังคงตามหากันอยู่ จะซึ้งมากกว่า จะมีคุณค่าทางใจมากกว่านะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สามจุดสี่หก กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์ คอมพิวเตอร์มาได้ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบสาม ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ งานเขาละเอียดมากๆ คุณดูการฝัง นะคะ แล้วก็พลอยสวย พลอยจะเป็นพลอยสีเข้ม สีน้ำเงินทรงพลัง แล้วไฟดีน้ำดี พลอยสะอาด ดูเห็นไหม เนี่ยแหวนโบราณ ดึงลวดขดลาย หนึ่งได้ความสูง สองได้ความโปร่งสบายนิ้วนะคะ มีความหมายมีนัยยะทุกอย่าง ช่างเขาผลิตมาด้วยใจ งานโบราณเนี่ยเขาผลิตด้วยใจนะคะ ไม่ ไม่เหมือนงานรุ่นใหม่นะ จะเป็นงานบล็อก เขาผลิตด้วยใจเช่นกันแหละ แต่ใจที่ นาว่านะ ยุคนี้สมัยนี้ใจที่ร้อนรุ่มซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเป็นงานศิลปะ นี่ค่ะ เหล่านี้เป็นงานอาร์ตงานศิลปะนะคะ หน้ากว้างชิ้นงานค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอบหน้านิ้วค่ะ ไซส์แหวน ห้าสาม เล็กไปใหญ่ไปอย่างไรนะคะ ก็ถ้าใหญ่ไปแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้ไม่ต้องไปตัดนะ ไม่ต้องไปตัดให้เสียเงิน เสียทอง เสียนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าเกิด เล็กไปก็ไปขยายเพิ่มทองเอา ไปที่ดีโอสยามชั้นสาม จะมีช่างเก่งๆอยู่นะคะ ร้านไหนโทรมาถามนะได้ แต่ร้านนะไม่ได้อยู่ที่ดีโอสยามนะ หลายๆท่านเข้าใจผิดนะคะ นะไม่ได้อยู่ที่นั่นนะนะอยู่ปักใต้นะคะ ไม่ได้อยู่กทมเด้อ นี่ค่ะ สวยงามท่านใดสนใจนะคะ ทักได้เลยค่ะ คอสังวานทับทิมชิ้นนี้เป็นงานโบราณเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าคุณต้องเคยเห็นนะคะ แล้วใครที่มีสร้อยข้อมือแบบนี้ ลองจัดเซตกันนะ แต่ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรเริ่มต้นด้วยสร้อยคอสังวานชิ้นนี้ก่อนได้เลย และชิ้นนี้มาในราคาเบามาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถ้านะ เอ่อ ปล่อยไปที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะว่าหลายๆท่านก็ ยินดีรับ แต่ว่านาข้อขอแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาแบ่งปันกันสวย หกจุดแปดเจ็ด กรัม ขอโทษค่ะ หกจุดเจ็ดแปด กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ความยาวสร้อยนะคะ ความยาวสร้อยสังวานเส้นนี้ยาวดีนะ มาถึงตรงนี้ สิบเก้า นิ้วนะคะ ถ้ารวมตรงนี้ด้วยก็จะเป็น ยี่สิบ นิ้วค่ะ พลอยก็จะเป็นพลอยเม็ดไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ เม็ดเล็กๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะวัด วัดให้ดู เนี่ยค่ะ รวมกระเป๋าอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นนะ อยู่รวมกระเป๋าอยู่ประมาณนี้นะคะ น่ารักน่ารักค่ะ สีหวานหวาน ขั้นด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ เชื่อว่าหลายคนก็ อยู่ในยุคที่ สังวานบูมน่ะ ผ่านมาแล้วแน่นอน แต่ละท่านผ่านกันมาหมดแล้ว นะคะ นี่ และตอนนี้ไม่มีผลิตใหม่ด้วย แล้วชิ้นนี้ใหม่มากด้วย ไร้รอยต่อไร้รอยขาดนี่นะ นั่งจับแบบนี้คือจับยามสามตาเลย เช็คอยู่ว่าสะดุดตรงไหนไหมนะคะ แล้วก็ตะขอ ตะขอเด้งดีไหม สำคัญนะ ตะขอ เด้งดี มีห่วงทดตรงนี้ยาวประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งหรือสามเซนกว่าๆ คุณจะใส่สั้นก็ได้ ใส่ยาวก็ได้นะคะ ชึบชึบชึบ อ่า เรียบร้อยดีทุกประการ เนี่ย ถ้ามีใครมีสร้อยข้อมือนะ จัด จัดอันนี้ไปเข้าเซต รู้สึกนะเคย ออกพรีเซนต์แล้วนะสร้อยข้อมือ แต่ตอนนี้ไม่มีในสต็อกนะ คือใครต้องการเป็นเซตนะคะ ยังไม่ ยังไม่มี แต่เอา เอ่อ เส้นนี้ไปก่อนได้เลยนะ ถ้าว่าชอบนะคะ ถ้าว่าชอบ นี่ สวยอ่ะ น่ารักนะ ใส่แล้วดูไม่เวอร์ ใส่ไปทำบุญอะไรไปวัดอะไรอย่างเงี้ย วันสำคัญอะไรต่างๆ เนี่ย ได้นะคะ แบบเบาๆอ่ะ ไม่ไม่ต้องแบบหรูหราเกินไปแล้วก็ดูหวานมากๆด้วย สนใจชิ้นไหนวันนี้ ห้า รายการทักได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหลับไปแล้วก็จะตื่นมาคุยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เรื่อยๆ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ